ค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ session ของเราในช่วงนี้นะคะ อยู่รอดอยู่ได้อยู่ดี เริ่มที่วางแผนการเงินนะคะ เมื่อสักครู่เห็นตัวเลขแล้วนะคะว่าเราจะรอดไม่รอดในช่วงต้นนะคะ ข้อมูลจากแบงก์ชาติบอกว่าคนที่มีเงินออมฉุกเฉินเกิน 6 เดือนมีอยู่ 23%คนที่วางแผนเกษียณแล้วทำได้ตามที่ตั้งใจมีแค่ 17%นะคะ ปรากฏว่า แค่จุดเริ่มต้นก็ เป็นเรื่องท้าทายแล้ว เราจะอยู่รอดนะคะ จะ survive ยังไง จะอยู่ได้แบบที่ sustain ยังไงนะคะ แล้วก็จะอยู่ดีนะคะแบบ succeed นะคะ หรือว่า success ยังไงบ้าง เรามีโจทย์ 3S ที่ต้องมอบให้กับผู้ชมทุกๆท่านในวันนี้นะคะ แต่ว่า ก่อนที่เราจะไปดูว่าจะอยู่รอดยังไง เราอาจจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าโจทย์ของ คนที่เป็นคนที่ต้องการวางแผนทางการเงินวันนี้นะคะ ลูกค้าของ ทุกๆท่านเนี่ยหรือว่าคนที่เขาเดินเข้ามาปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ เขาต้องการอะไรบ้างนะคะ ถ้ารู้เขารู้เรารบ100 ครั้งซุนวูบอกว่าจะไม่แพ้นะคะ ชนะหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ของแต่ละท่านแล้วนะคะ ขออนุญาตถามโจทย์ก่อนนะคะ เท่าที่เจอมา คนที่มาปรึกษาเนี่ยเขามีโจทย์อะไรในชีวิต มีความกังวลใจอะไร หรือว่ามีเป้าหมายอะไรคะ ขออนุญาตคุณแพรบ้างละค่ะ โจทย์ของลูกค้าคุณแพรที่พบเจอส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องอะไร สอดคล้องกันหรือเปล่า หรือว่ามีอะไร special กว่านี้
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทาง TFPA นะคะที่ให้เกียรติทางธนาคารทิสโก้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของธนาคารทิสโก้เองต้องเรียนว่าเราอะให้ความสำคัญกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินมาอย่างยาวนานนะคะโดยเราพยายามที่จะสนับสนุนพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราให้อบรมแล้วก็มีการสอบเพื่อให้ได้คุณวุฒิตัวของ AFPT แล้วก็ CFP มาอย่างต่อเนื่องซึ่งเป้าหมายของเราก็คือทุกสาขาของธนาคารทิสโก้จะต้องมีคนที่มีคุณวุฒิเหล่านี้เพื่อให้คำปรึกษากับลูกค้าจะได้มีมาตรฐานเดียวกันนะคะเวลาลูกค้าเราจะเดินไปไหนอย่างที่บอกว่าเราได้ทำสิ่งนี้เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องเราก็เลยเห็นถึงจุดที่ลูกค้าเข้ามาอาจจะคนละมุมกันนะคะอันนี้จะเป็นมุมของลูกค้าที่เดินเข้ามาแล้วก็เราก็มีการพูดคุยกับลูกค้าซึ่งกลุ่มลูกค้ามีทั้ง
ค่ะ
mass mass affluent เป็นหลัก คราวนี้เนี่ยเราก็เลยสรุปว่าความกังวลของลูกค้าที่เราพบมีอะไรบ้างสรุปได้4ข้อหลักๆนะคะก็คืออันแรกเลยเนี่ยเขาก็มองว่าเขารู้สึกว่าเขามีความไม่มั่นคงในอนาคต จะทำยังไงว่าเงินจะอยู่ได้จนถึงเมื่อไหร่เกษียณไปจะลำบากไหมอันนี้คือเป็นเบสิกเลยนะคะอันที่สองเขาก็มีความเครียดในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจการเมืองเพราะฉะนั้นเขาก็กังวลว่าสิ่งที่เขาลงทุนไปขาดทุน หรือเปล่า จะเป็นยังไงจะต้องทำแบบไหนกับภาวะแบบนี้นะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเองก็ตาม อุบัติเหตุ อุบัติภัย เดี๋ยวมีน้ำท่วมไฟไหม้อะไรเกิดขึ้นนะคะ เขาก็กังวลในสิ่งนี้ ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของการส่งต่อความมั่งคั่งว่าจะมีเงินเพียงพอให้กับลูกหลานเขาหรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเป็นความกังวลที่เราเจอ คราวนี้ถัดมาพอเราคุยกับลูกค้าแล้ว สิ่งต่างๆที่ลูกค้ากังวลเนี่ย การวางแผนทางการเงินตอบโจทย์พวกเขาได้อย่างไรบ้าง อันแรกเลยจะทำให้เขามีเป้าหมาย การวางแผนที่เป็นระบบ จะรู้ว่าเขาต้องวางแผนยังไงจัดสรรเงินยังไงนะคะ อันที่สองก็คือจะเป็นในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง และก็คุ้มครองความไม่แน่นอน อันนี้สำคัญมากและลูกค้าเนี่ยมักที่จะมองข้าม ก็คือในเรื่องของการบริหารเกี่ยวกับเรื่องของประกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่อันหนึ่งที่เราต้องพยายามที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าความเสี่ยงตรงนี้มันมีส่วนที่เราป้องกันได้ อันที่3ก็คือจะเป็นในเรื่องของการสร้างพอร์ตการลงทุนที่เหมาะกับความเสี่ยง สิ่งที่เราเจอก็คือว่าหลายคนคิดว่ารับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าพอเรามาคุยจริงๆแล้วเนี่ยเขาลืมนึกถึงปัจจัยหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงของเขามันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคิดในตอนแรก สุดท้ายก็คือในเรื่องของการวางแผนจะช่วยทำให้มีวินัย มีการมอนิเตอร์ แล้วก็สามารถปรับกลยุทธ์ได้ตามสถานการณ์ เพื่อที่จะตอบโจทย์เขา แล้วก็ความกังวลของเขาที่เราคุยกันในตอนต้นค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแพรมากๆนะคะทั้ง4โจทย์นะคะที่ลูกค้ามักจะสอบถามนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือการวางแผนทางการเงินก็คือจะตอบโจทย์นะคะนอกเหนือจากเรื่องของการจะทำให้มีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้นแล้วนะคะกับทั้งฝั่งของโจทย์ที่เขากังวลใจหรือว่าผู้ให้บริการให้คำปรึกษาทางการเงินที่มีมาตรฐานเนี่ยนะคะก็น่าจะช่วยบริหารความเสี่ยงแล้วก็คุ้มครองความไม่แน่นอนด้วยนะคะเพราะว่าความไม่แน่นอนหรือว่าความกลัวความไม่มั่นคงเนี่ยน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สุดเลยที่ทำให้คนต้องมุ่งเข้าหาการวางแผนนะคะแต่หนักกว่านั้นก็คือเมื่อแผนไม่เป็นไปตามแผนนะคะเรามีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะขอบคุณมากๆนะคะ